อาเซียนทูเดย์ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องรวมใจใน อาเซียนทูเดย์ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องรวมใจสำหรับวันนี้ตั้งแต่ตอนที่แล้ว น้องรวมใจสอนภาษาลาวไปหนึ่งคำ วันนี้มาทักทายแบบภาษาลาวกันค่ะ สวัสดีแบบอำลา โชคดี ไม่เป็นไร บ่เป็นหยัง ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่หูจัก ฉันรักเธอ ข้อยฮักเจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทักทายแบบภาษาลาว สำหรับตอนหน้าน้องรวมใจจะมาพูดถึงเรื่องอะไร ติดตามชม อาเซียนทูเดย์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ